สิบหกนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจ่าจากสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะ นายกรัฐมนตรีนะคะอนุมัติข้าราชการ Work from Home จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนค่ะ ลดความแออัดคนกลับหลังสงกรานต์หลังโควิด สิบเก้า ยังคงระบาดต่อเนื่อง นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบคยืนยันนะคะว่าพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการสบคมีหนังสือเวียนถึงหัวหน้าส่วนราชการถึงมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระบุว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอนุมัติให้เพิ่มจำนวนข้าราชการผู้ปฏิบัติงานนอกสถานที่ตั้งหรือว่าการ work from home อย่างเต็มขีดความสามารถโดยให้มีผลถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้เนื่องจากขณะนี้เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์หลายคนเดินทางกลับภูมิลำเนาจะได้ไม่ต้องเคลื่อนย้ายกันไปมาอีกครั้งซึ่งจริงๆแล้วนะคะเป็นแนวทางปฏิบัติกันมาตั้งแต่ปีที่ผ่านมาเพื่อลดความแออัดลดความคับคั่งในการเดินทางกลับจากต่างจังหวัดหลังช่วงเทศกาลสงกรานต์นอกจากนี้เลขาธิการสมช.ยังเน้นย้ำการสวมหน้ากากการเว้นระยะห่างการล้างมืออย่างเคร่งครัดในทุกกิจกรรมค่ะ ด้านพลเอกชัยชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะกล่าวว่านายกรัฐมนตรีได้แสดงความขอบคุณและห่วงใยการปฏิบัติหน้าที่ของทหารตำรวจทุกหน่วยงานที่สนับสนุนแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศอย่างต่อเนื่องและย้ำขอให้การปฏิบัติหน้าที่ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทระมัดระวังป้องกันตนเองและครอบครัวพร้อมขอให้หน่วยต้นสังกัดนะคะได้เสนอความต้องการและเร่งกระจายวัคซีนให้กับเจ้าหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติงานใกล้ชิดกับกลุ่มเสี่ยงและในพื้นที่เสี่ยงสูงเป็นลำดับต้นเพื่อความปลอดภัยในการปฏิบัติงานค่ะพร้อมกันนี้พลเอกชัยชาญนะคะได้กำชับขอให้ทุกเหล่าทัพเร่งสำรวจความพร้อมของบุคลากรแพทย์ทหารและแพทย์อาสาของกองทัพเพื่อประเมินความพร้อมในการสนับสนุนและทำงานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขอย่างใกล้ชิดค่ะ ต่อกันที่สถานการณ์ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะล่าสุดพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพิ่มอีก เจ็ดสิบ รายค่ะสะสม ห้าร้อยสิบเอ็ด รายนะคะเชื่อมโยงสถานบันเทิงกว่าร้อยละเจ็ดสิบ ศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า นนทบุรีนะคะรายงานสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ประจำวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบผู้ป่วยยืนยันรายใหม่จำนวน เจ็ดสิบ รายเป็นคนไทย หกสิบแปด รายต่างด้าว สอง รายค่ะเป็นผู้สัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้าจำนวน ห้าสิบ รายซึ่งทุกรายนะคะเกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงคิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบ สถานบันเทิงกทมโดยตรง สิบสี่ รายค่ะ เดอะมูนบาร์นนทบุรี หนึ่ง ราย สถานบันเทิงและร้านอาหารอื่นๆ สาม ราย อยู่ระหว่างสอบสวนโรคอีก สอง ราย ส่งผลให้จังหวัดนนทบุรีนะคะ มีผู้ป่วยสะสมระลอกใหม่อยู่ที่ ห้าร้อยสิบเอ็ด รายค่ะสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่ เจ็ดสิบ รายนะคะ พบว่ากระจายอยู่ในอำเภอเมืองสูงสุด ยี่สิบห้า ราย อำเภอบางบัวทอง สิบสี่ ราย อำเภอปากเกร็ด สิบ ราย อำเภอบางกรวย เก้า ราย อำเภอบางใหญ่ เก้า ราย และอำเภอไทรน้อย สาม รายค่ะ มีอาการ สี่สิบเก้า ราย คิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบ และไม่มีอาการ ยี่สิบเอ็ด ราย คิดเป็นร้อยละสามสิบ ค่ะ ปิดท้ายกันที่ประธานหอการค้าไทยนะคะ สำรวจสถานที่เอกชนรองรับประชาชนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ล็อตใหญ่ของกทม สองพัน คนต่อวัน คุณขวัญใจนวลจันทร์รายงานค่ะ
นายสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยเปิดเผยว่าตนได้ลงพื้นที่พร้อมด้วยปลัดกรุงเทพมหานครสำรวจสถานที่ของกรุงเทพมหานครและพื้นที่เอกชนที่คาดว่ามีความพร้อมในการใช้เป็นสถานที่สำหรับฉีดวัคซีนเพื่อทำให้การกระจายวัคซีนทำได้เร็วขึ้นเนื่องจากสถานพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานครอาจไม่สามารถรองรับได้เพียงพอกับวัคซีนล็อตใหญ่ที่จะเข้ามาในอีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้าสำหรับพื้นที่ที่จะใช้เป็นสถานที่รองรับในการฉีดวัคซีนนั้นเบื้องต้นต้องมีความสะดวกเข้าถึงง่ายรองรับการฉีดวัคซีนได้อย่างน้อย สองพัน คนต่อวันเป็นพื้นที่ที่สามารถเว้นระยะห่างได้โดยในกรุงเทพมหานครมีผู้ประกอบการในเครือข่ายของหอการค้าไทยเสนอพื้นที่มาแล้ว สี่สิบเก้า แห่งจากนี้กรุงเทพมหานครจะพิจารณาคัดเลือกพื้นที่นำร่องที่เหมาะสมที่สุดก่อน เจ็ด แห่งภายในเดือนเมษายนนี้เพื่อใช้เป็นสถานที่ในการรับวัคซีนของประชาชนที่จะมีมากขึ้นขวัญใจนวลจันทร์ผู้สื่อข่าว INN รายงานค่ะ
จบการเสนอข่าว สิบหกนาฬิกาห้านาทีค่ะ